เตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอ แนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้มาดูสูตรบนนะ บนไปกลับ แต่ระวังล่างไว้ด้วยนะคะ มันชอบมาล่างด้วยแอดมินก็เลยแบบ ให้ระวังไว้นะ บางทีมันมาล่างด้วยนะ แล้วมันก็มาล่างด้วยจริงๆนะ เดี๋ยวดูดิมีล่างไหม บนออกแปดหกเจ็ด เลขหลักมาด้วยกันนะคะหกเจ็ดแล้วก็ แนวทางมันมาออกตัวกันนะ มันไม่เด่นของแอดมินแต่มันเข้านะ มันมาที่ตัวกันหกเจ็ดนะคะ เลขหลักมาด้วยกันนะคะหกเจ็ด นี่นะ แอดมินจะบอกตลอดนะคะ ตัวเลขของแอดมินให้ท่านระวังนะ ระวังเลขหลักมันจะมาด้วยกันด้วยนะคะ คู่โต๊ดแอดมินหลุดนะ คู่โต๊ดไม่มาสักคู่เลยนะคะ หลุดหมดเลยนะ แอดมินจับคู่โต๊ดให้ผิด เนี่ย อันนี้มันจะมาคู่โต๊ดอยู่คู่เนี้ย มันมาเป็นคู่โต๊ดอันเนี้ยหกแปดเนี่ยนะ มันมาตรงนี้ นะ มันมาตรงนี้นะคะ คู่โต๊ดอยู่นี่ แต่สองตัวมันมานี่ บนไปกลับ นะ แต่คู่โต๊ดแอดมินไม่ได้วางให้ตรงนี้หกแปดนะ เห็นไหม นะคะ เอาเป็นว่าบนอันนี้เข้าหกเจ็ดนะคะ มาที่ตัวกันนะ เลขหลักของแอดมินมาด้วยกันได้นะคะ แปดหกเจ็ด แอดมินวางแนวทางให้นะ งวดนี้แอดมินจะวางให้แค่ห้าคลิปแค่นั้นนะคะห้าหกคลิปเหมือนเดิม ลดลงบน ระวังล่างด้วยนะคะ เหมือนเดิมนะ ระวังล่างไว้ด้วยเด้อเผื่อล่างมันมาอีกนะเนี่ย ระวังล่างไว้ด้วยนะเดี๋ยวแอดมินเขียน บนระวังล่างไว้ด้วยนะ อ่ะ นะคะ ระวังล่างไว้ด้วยแคปเลยนะคะ อันนี้งวดหนึ่งกันยาหกเจ็ดนะ อันนี้คู่โต๊ดของแอดมินนะคะ คู่โต๊ดนะ แล้วก็นี่เลขหลักของแอดมินนะคะ ชอบจัดขัดผ่านนะ นี่อันนี้คือเลข สูตรบนระวังล่างไว้ด้วย เผื่อล่างมันมาด้วยนะคะ แอดมินกลัวมันจะมาล่างด้วยนะ แต่บนแอดมินว่ามาแน่นะ แอดมินก็ไม่รู้ว่ามันจะยังไงเด้อ บนนี่มันก็สวยเหมือนกันนะคะ บนนี่ก็มาได้เหมือนกันนะ คือมันเป็นสูตรบนไม่ใช่ไม่ใช่บนมาได้ มันเป็นสูตรบนนะคะ อันไหนดับชนเด่นให้ท่านเลือกเด่นนะ อันนี้คู่โต๊ดนะคะ อันนี้เป็นคู่โต๊ดของแอดมินนะ ท่านชอบคู่โต๊ดแอดมินตัวไหนท่านก็จัดเอาเด้อ นะคะ จัดเอานะบางทีคู่โต๊ดเนี่ยบางทีมันมาสองตัวได้นะ คู่โต๊ดมันก็มาสองตัวได้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือสูตร คู่โต๊ดบางทีก็มาสองคู่นู่น มา มาได้สองคู่นะคู่โต๊ดบางทีคู่โต๊ดมา มาไปกับสองตัวท้ายแล้วก็มาหลักร้อยได้ด้วยระวังนะคะ อันนี้สูตรอ่ะอันนี้ ให้ท่านดูนะคะ ท่านชอบตัวไหนท่านจัดได้เลยชอบจัดขัดผ่านเด้อ แคปไว้ได้เลยนะคะแคปไว้เป็นแนวทางนะ <coughs> แอดมินกลัวมันจะมาล่างด้วยท่านใช้อย่างระมัดระวัง ตัวกันถ้าท่านชอบท่านก็จัดได้นะคะ งวดที่แล้วมันยังมาตัวกันเลยนะ นะคะหวยมีเข้ามีหลุดอย่าว่ากันเด้อ งวดที่แล้วมาตัวกันนะ <coughs> ท่านชอบตัวไหนท่านจัดได้เลย นะคะ ชอบจัดขัดผ่าน หวยมันมีเข้ามีหลุดมันต้องมีหาเลขดับแม่นๆมาตัดออกเอางวดนี้หวยสัญจรด้วย นะคะ สัญจรต้องใช้อย่างระมัดระวัง มันเป็นมันมีสูตรอีกสูตรหนึ่งของแอดมินที่ล่างกันบนน่ะ นะคะ หวยสูตรนั้นน่ะ สัญจรก็ไม่เคยหลุดนะ ท่านแคปไม่ได้เลยนะคะอันนี้นะ ให้ท่านย้อนกลับไปดูคลิปนะ หวยอันนั้นสูตรนั้นคือสัญจรก็ไม่หลุดนะแอดมินบอกเลย แอดมินวางแนวทางให้ไปแล้ว วางแนวทางเป็นงวดที่สามสิบสี่นะคะให้ท่านกลับไปดู ได้เลยนะ ใช่อันนี้มั้งเนี่ย เนี่ย สัญจรก็ไม่เคยหลุด เจ็ดหนึ่งหกแปดเออใช่ เจ็ดหนึ่งหกแปดอันนั้น ให้ท่านกลับไปดูคลิปโน้นได้เลย นะคะมันจะมีมันจะมีหวยของแอดมินอยู่สูตรหนึ่งสูตรสู้สัญจรนะ แอดมินวางแนวทางเป็นงวดที่สามสิบสี่นะ ไม่เคยหลุดแม้แต่งวดเดียวนะคะ สูตรนั้นนะสัญจรก็ไม่เคยหลุดนะน่าจะเป็น อี พี ที่เท่าไหร่อ่ะ อี พี สองป่ะ น่าจะเป็น อี พี ที่สองของแอดมินงวดนี้นะ อี พี หนึ่งเป็นสูตรบน เป็น อี พี สองนะ อี พี สามก็วางไปแล้วอันนี้ อี พี ที่สี่ อันนี้ อี พี สี่ บางอันแอดมินก็ไม่ได้เขียนไว้นะ อันนี้ อี พี สี่ของแอดมินนะคะ รู้สึกจะเป็น อี พี สองอ่ะนะ ของงวดนี้นะคะ ให้ท่านกลับไปดูนะ แอดมินก็ได้เขียนไว้เปล่าก็ไม่รู้ ไม่ได้เขียน อี พี ไว้ในใบนะ แคปได้เลยนะคะ แคปแล้วก็ไปหาเลขดับแม่นๆมาตัดออกกันนี้บนนะคะ บนให้ระวังล่างไว้ด้วย คู่โต๊ดนี่มาระวังจะมาสองคู่นะคะ เนี่ยให้ท่านดูอันนี้ประกอบด้วยนะ มันมีตรงกันด้วยนะ มีหกหนึ่งก็ตรงนะ ศูนย์หนึ่งก็ตรงเห็นไหม ตรงกันหกเก้าไม่มีหกแปดไม่มีระวัง ตัวเลขไม่ตรงก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มาเนี่ยห้าหกห้าสี่โหตัวเลขห้าศูนย์ตัวเลขสวยมากหกแปด <coughs> ถ้าหกมาหลักร้อยนี่รูดได้นะ มีแปดเนี่ยหกแปดถ้าหกมาหลักร้อย ถ้าท่านชอบแปดแปดอยู่นี่นะคะ ท่านก็จับเอานะ ท่านชอบตัวไหนท่านดูเอาเองแล้วกันนะคะ แอดมินก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อหวยมันมีเข้ามีหลุดอย่าว่ากันนะคะ แอดมินก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตัวไหนนะเออเหลืออีกคู่หนึ่งที่แอดมินยังไม่ได้ให้นะ ขาดคู่นี้ นี่ ถ้าศูนย์มา เนี่ยศูนย์แปดอีกตัวหนึ่งนะแอดมินลืมใส่นะมีศูนย์แปดอีกตัวหนึ่ง ถ้าแปดมันมานะคะ เอ้ยถ้าศูนย์มาเนี่ยให้ระวังศูนย์แปดไว้ด้วยนะเดี๋ยวแอดมินจะจบคลิปแค่นี้นะคะ ท่านแคปไว้ได้เลยนะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แอดมินโรสนะคะ สวัสดีจ้า